สวัสดีครับ อันนี้ก็ ข้ามสะพานพระรามแปดมาแล้ว จะไปนู่นแหละ หัวลำโพง วันนี้ วันนี้หัวลำโพงพ่วง พ่วง รังสิต คลองหลวงอะ ไปคลองหลวงด้วย แต่วิ่งข้างล่างคงจะ รถติดแน่นอนอันนี้ขึ้นมานี่นะ วิ่งไม่ได้อะข้างล่างอะต้องต้องหมดสิทธิ์วิ่งอะ ต้องใช้ทางด่วนยิงยาวอะขึ้นจาก นี่เลยหัวลำโพง ขึ้นจากหัวลำโพงยิงยาวนู่นเลยลงรังสิต ไม่ต้องวิ่งข้างล่าง วิ่งข้างล่าง ไม่ได้แน่เวลาเวลาไม่ได้เพราะว่า สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแน่ถ้าวิ่งข้างล่างนะ จะไม่ทัน ร้านปิดก่อนอีก ต้องขึ้นยังทางด่วนสถานเดียว ดูเถอะ อันนี้เป็นเวลาเที่ยงนะ เที่ยงกว่า ติดเต็มครับติด ก็ไม่ถือว่าติดเนี่ยรถเยอะ แต่ว่า จะวิ่งข้างล่างนี่หมดสิทธิ์ ต้องขึ้นทางด่วนไป อันนี้แยก แยกแมนสี แยกนครหลวง ประปานครประปานครหลวง ไม่รู้ น่าจะแยกแมนสีหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ราชการหยุดด้วย พรุ่งนี้ราชการหยุดเลยวันนี้ คงเลิกงานกันแล้วอะ ข้าราชการอะ เตรียมตัว เที่ยวออกบ้านนอก แต่ละปีนี่วันหยุดเท่าไหร่ระบบราชการนี่น่าจะวันหยุดน่าจะ น่าจะหลายเดือนเลยนะ น่าจะเป็นเดือนน่ะ วันพุธ วันนี้วันอังคารพรุ่งนี้วันพุธราชการหยุดวัน วันอะไรไม่รู้นะ วันปิยะก็ อันนี้ก็จะเลาะไปหัวลำโพง นี่โรงพยาบาลหัวเฉียว กษัตริย์ศึก ขนาดมาไม่บ่อยนะยังหลงนะข้ามไปฝั่งนู้นนะ ถ้าตรงไปนะถ้าไม่เลี้ยวขวานะ ไปแถววัดดวงแข งงอะ เลี้ยวไม่ถูกอะ อันนี้ อยู่แยก กษัตริย์ศึก ถ้าตรงไปนะ เนี่ยหัวลำโพงก็จะเลี้ยวซ้ายไฟแดงนี้ หัวลำโพงแยกนพพงศ์ นี่เลี้ยวซ้ายเข้าหัวลำโพง แต่ผมก็ต้องต้องเลียบคลองเส้นนี้ไป เลียบคลองเส้นนี้ เพื่อจะไปส่งฝั่งนู้นนะ ตรงเลียบคลอง ขอจบคลิปนี้ เพียงเท่านี้ จบอยู่ซอย นพพงศ์ แยกนพพงศ์ สวัสดีครับ